นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะ ที่โจ้เนี่ยเคยมีคดีอย่างนี้นะ เคยถูกออกจากตำแหน่งอะไรได้ด้วยนะ
อืม
ย้อนกลับไปดูประวัติอะไรมากมาย
ใช่ อืม
อืม
ใช่ครับนักสืบ ที่ตอนนี้เนี่ยนะเกิดขึ้นมากมายเนี่ยนะ
อืม
ผมว่าไม่มันไม่ใช่แบบสมัครเล่นแล้ว
ไม่ใช่
เป็น
อืม
นักสืบขนาดมืออาชีพนะ
ใช่
ที่เก่งกว่าตำรวจสมัยก่อนนี้เนี่ยนะเราก็ยังพูดกันนะว่า
อืม
ข่าวที่แบบการสืบสวนเนี่ยนะที่ประสงค์
อืม
เลิศรัตนวิสุทธิ์เนี่ยนะที่จัดการกับทักษิณในคดี
อ่า อ่าอ่าอ่า อ่าคุณประสงค์อ่าใช่
อะไรไอ้ที่ ทรัพย์สินมีทรัพย์สินผิดปกติอะไรหรือร่ำรวย
อืม
อะไรเงี้ยนะหรือแจ้งบัญชีเท็จเนี่ย
ครับ
ที่ไปพบอย่างนู้นอย่างนี้เนี่ย
ครับ
ไอ้นี่มันแบบมากกว่านั้นอีกนะมี
ยิ่งกว่า
AI ของตัวเองอะไรต่ออะไรสร้างระบบของตัวเอง
ใช่ ใช่ใช่ใช่ฉะนั้นในแง่บวกเนี่ยโซเชียลมีเดียเนี่ยช่วยในการขุดคุ้ยเปิดโปงสิ่งชั่วร้ายมากก็แน่นอนมันก็มีทางลบก็คือมี fake news มีการกลั่นแกล้งกันได้แต่ว่าถ้าเราใช้เป็นประโยชน์เนี่ยมันก็คือการทำให้สังคมดีขึ้นได้นะอาจารย์
จริงๆครับ